นี่เรียบร้อย ดูครับปลาไหล ไซส์สวยมาก โอ้โห ตัวอย่างใหญ่ นี่ดูครับ วันนั้นได้ไป ไปครับ เดี๋ยวคลิปนี้เช้านี้จะพามาดูเบ็ดปลาไหลใส่เป็นเหยื่อหมู ใส่เป็นเนื้อหมูนะครับ ไปดูกัน เฮ้ย คันนี้ถอนครับ โอ้โห นู่นปลาไหล ถอนด้วยแล้วก็ติดด้วย นี่เลยนะ เพราะว่าดินมันไม่ค่อยแน่นนะ ปักไปไม่อยู่ ดูครับ มันถอนไปเลยนู่น ตัวปลา โอ้โห ดูครับ ดูนี่ โอ้ย ถอนไปเลย ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ ปลาไหลจริงๆ ด้วย อื้อหือ ขาดแน่นอนถ้าดึงแบบนี้ โอ้โห เดี๋ยว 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 ดูครับ นี่เนื้อหมูของเรา ต้องลงไปเอานะครับนี่ ขาด เดี๋ยว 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 ต้องลงไปเอาก่อนนะครับ นี่เรียบร้อย ดูครับปลาไหล ไซส์สวยมาก โอ้โห ตัวอย่างใหญ่ นี่ดูครับ วันนั้นได้ไปสามตัว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู มีแต่รุ่นนี้เลย นี่ เนี่ยไซส์ โอ้โห ไซส์สวยมาก นี่เหยื่อที่ผมใช้ก็เป็นหมูนะครับ เหยื่อหมู ถอนเลย โอ้โห สุดจริงๆ ตัวยาวมาก นู่นหลังหนึ่งของเรา แล้วก็ในหลังหนึ่ง คือแถวเนี้ยปลาไหลเยอะนะครับ ปลาไหลเยอะมาก มันจะเป็นคลอง แล้วก็มีพวกใบไผ่ร่วงเต็มเลย แล้วก็เป็นดินเหนียวเนี่ย ดินเหนียวแบบนี้ วันนั้นดักได้สามตัว ดักไปได้สามตัว เป็นเหยื่อหมูเหมือนกันนะครับ เหยื่อหมูเหมือนกันนี่ ดูตัวมัน โอ้โห เมื่อกี้ก็ถอนไปคันนึง แต่ว่าไม่โดน ไม่โดน ผมก็เลยใส่ทิ้งไว้อยู่ นี่ ถอนเหมือนกัน แต่ว่าไม่ติด โอ้โห นี่ครับ มีหลายหลังนะครับ มีหลายหลัง แต่ว่าผมดูมาหมดแล้ว ติดมาแค่นี้ นี่ ปลาไหลไซส์สวยๆ ดูครับ วันนั้นได้ไปสามตัว แล้วก็วันก่อนได้ไปอีกตัวหนึ่ง หมายนี้ถ้าใครอยากมาใส่ทักมาหาผมได้นะครับ ทักมาหาผมได้ สำหรับหมายนี้ ดูตัวปลาไหล ตัวใหญ่มาก โอ้ย เกือบเท่าแขน ดูครับ วันก่อนนั้นได้ไปสามตัวไซส์นี้เลย มาวันนี้กินอีกนะครับ โอ้ย เยอะจริงๆ ไปครับ หมายก็มันเป็นหมายที่ผมเคยมายิงปลาช่อนนี่เห็นไหมนี่ น้ำมันลดหมดแล้ว ก็เลยมาดักปลาไหล วันนั้นมาดักกับรุ่นพี่ แกได้ไปสามตัว ผมได้ไปตัวหนึ่ง แกใช้เป็นเหยื่อหมูนะครับ ใช้เป็นเหยื่อหมู นี่เบ็ดของเราอีก นี่ นู่นหนึ่งหลัง ฝั่งนู้นอีกหนึ่ง นั่นอีกหนึ่ง แล้วก็นู่นอีกหนึ่ง แต่ไม่โดนนะครับ แต่ไม่โดนนะครับ น้ำมันลดแล้วก็เป็นพวกกิ่งไผ่ใบไผ่ นี่ถ้าดักยาวไปผมว่าได้ทุกตัวแน่นอนปลาไหล ได้หมดเลย นี่เหยื่อหมูยังอยู่อยู่เลย ไซส์ใหญ่มาก ฝั่งนู้นก็ดักนะครับ วันนั้นเบ็ดหายไปคันหนึ่งตรงนั้น เบ็ดถอนไปเลย ไม่รู้ว่าติดปลาไหลหรือว่าติดปลาช่อน เพราะว่านั้นใส่เป็นเหยื่อเขียดโม่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้ว่าโดนเต่าหรือว่ามีคนมาถอนไป นี่บรรยากาศช่วงประมาณเช้าๆนะ ประมาณ 7 โมงครึ่ง ก็ถือว่าสายแล้วนะครับ เบ็ดโดนถอนไปสองหลัง อีกหลังหนึ่งถอนไปก็ไม่โดน น่าจะคายเหยื่อก่อนว่ามันใส่เป็นคันเบ็ด ก็โอเคครับผม พามาชมบรรยากาศช่วงเช้าๆกัน ได้ปลาไหลไปผัดแล้วตัวหนึ่งนี่ ได้ปลาไหลไปผัดตัวหนึ่งก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ คุ้มอยู่ หมายนี้เด็ดมากนะครับ หมายนี้เด็ดมาก วันนั้นมาก็ถือว่าได้เยอะนะครับ ได้สามตัวไซส์นี้เลยนะครับ ไซส์ขนาดนี้เลย นี่บรรยากาศ แถวนี้ก็มีกระรอกเยอะเหมือนกัน แต่ว่าผมไม่ยิง ไม่ยิง นี่อีกหลังหนึ่งของเรา หลังหนึ่งอยู่นี่ หลังหนึ่งอยู่นู่น ถ้าติดเบ็ดมันจะจมเลยนะครับ ถ้าไม่จมก็ลากไปเลย เพราะว่าปลาไหลเวลามันกินปุ๊บมันดึงแบงหน้าเลย หลุดแน่นอน เบ็ดที่เราปักในดินน่ะหลุด ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวว่างๆจะพามายิงหมายนี้นี่ ยิงปลาช่อน เนี่ยเป็นต้นเดิมที่ผมเคยขึ้นเลยต้นนี้ แล้วก็ยิงมันจะมีพวกปลาช่อนกับปลานิลเยอะมากหมายนี้ ปลาไหลก็มีนะ ปลาไหลก็มี ก็โอเคครับผม พามาดูเบ็ดปลาไหลของเรากับเหยื่อหมูนะครับ ได้ผลสำหรับเหยื่อตัวนี้ นี่